เมนูแซ่บๆมาเสิร์ฟกันอีกแล้วนะคะ กับส้มตำนะคะ ใส่อะไรบ้างไม่รู้นะคะ ตามใจฉันนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะพริกสดพริกแห้งใส่ลงไปตามด้วยผงนัวน้ำตาลทรายเช่นเดิมนะคะ จะได้ตำได้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะตำนะคะจนละเอียดดีเรียบร้อยแล้วนะคะทำการปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาใส่ลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าให้ขาดนะคะ คือน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของเราใส่ลงไปสักสองทัพพีก็พอนะคะ เดี๋ยวไตร้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่ถั่วฝักยาวลงไปตามด้วยมะนอกมะนาวใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยก็จะเป็นการโคเลให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เพื่อจะได้อร่อยอร่อยมากขึ้นนะคะ พอโคเลโคเลให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ เส้นบักฮุ่งเส้นน้อยๆนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ตามด้วยข้าวโพดหมูยอใส่ลงไปไหลบัวใส่ลงไปหอยแครงก็ใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการโคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จังหวะนี้เราจะไม่ตำแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเละตุ้มเป๊ะบ่เป็นตาแสบนะคะทำการคลุกเคล้าค่อยๆขึ้นมานะคะพอส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันได้ดีแล้วนะคะทำการเทใส่ถาดปลาเข้าของเขาน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักสดของเราแบบนี้เลยแบบฉ่ำๆนะคะ ท็อปปิ้งด้วยนะคะ กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ปลากรอบนะคะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วนะคะ กินคู่กับแคบหมูยายกะลอไปอีกนะคะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ ไม่อ้วนจะไปเหลือละจ้าใส่ลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะแบบกรอบๆนะคะ กินแบบฉ่ำๆนะคะ พร้อมแล้วไปชิมกันเลยจ้า มาจ้า กินตำทะเลนะคะตำหอยแครงนะคะบ่รู้ว่าตำหยังใส่หมูสัวไปเบิดนะคะบ่ว่าจะเป็นหมูยอนะคะ แล้วก็มีไหลบัวน้ำค่ะ เรียกว่าตำหอยแครงใส่ไหลบัว กับหมูยอ ก็แล้วกันค่ะ ใส่หลายอย่างโพดนะคะอ่ะลองกินดูเลยเนาะนี่ กินกับแคบหมูกับกรอบจ้ะมื้อนี้แคบหมูยายกะลอนะจ๊ะเหมือนเดิมเลยนะคะ อืม อืม แซ่บมาก อืม อือหือกรอบมากแคบหมู อืม พักเบรกกินน้ำสักครู่นะจ๊ะ นี่เลยมีตัวมาแนะนำ อัลฟาคลอโรฟิลค่ะ ตัวที่กินประจำเลยนะคะ เพราะว่าสิกินหลายๆ กินเยอะนะคะ กินมากๆนะคะ หรือว่ากินจุกจิกนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายของเรานะคะ ช่วยในเรื่องเอ่อระบบขับถ่ายนะคะ เรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ต้านต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ตัวนี้นะโคตรดีบักคักเลยนะคะ หนึ่งช้อนตวงเท่ากับผักสิบกิโลนะคะ แนะนำให้ซื้อมาติดบ้านไว้เนาะ โอเคนะคะ เราจะทำการชงเลย ใส่แก้วลงไปเลยนะคะ แบบนี้ นี่ใส่มาแล้วนะคะ เริ่มละลาย ละลายได้แม้กระทั่งน้ำเย็นนะคะ ไม่ต้องชงน้ำร้อนนะจ๊ะนี่ กินหนึ่งแก้วเลยนะคะ ต่อวัน กินทุกมื้อสุขภาพดีทุกวันจ้ะ นี่เทน้ำเย็นๆลงไปจ้ะ แป๊บเดียวก็จะละลายเลยนะคะ เห็นไหม เริ่มละลายลงมาแล้วนะคะ นี่เห็นบอ นี่นะจ๊ะ เออ ใส่ให้หมดเลยจ้ะ นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหม็นเขียวนะคะ หรือว่าทานทานยากนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าทานง่ายเหมือนน้ำเปล่าปกติเลยจ้ะ อืม เห็นไหมจ๊ะ แป๊บเดียวละลายแล้วนะคะนี่ แบบกินแบบน้ำเย็นๆยิ่งสดชื่นจ้ะ กินให้เบิ่งค่ะ สดชื่นมากจ้า มากินต่อเลยเนาะ อื้อหือ แน่นมาก แคบหมูกรอบมาจ้ะ อ้าย อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนำนะคะสำหรับพิกัดคลอโรฟิลล์นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ขอไปกดสั่งซื้อได้นะคะ หนึ่งกระปุกนะคะ เอ่อ ไม่เกินห้าร้อยบาทเนาะ สามารถนะคะกินได้เป็นเดือนเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มบักคักเลยนะคะ ผู้ใดอยากสุขภาพดี อยากขับถ่ายคล่อง อยากล้างสารพิษออกจากร่างกาย สิ่งต่างๆที่เรากินลงไปในร่างกายนะคะ อยากจะขับล้างออกมานะคะ ตรงนี้ก็สามารถซอยได้ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไปเด้อจ้า บ๊ายบาย